สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลทั่วยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league stage นัดที่ 1 มีด้วยกัน 6 คู่ โบโลญญาก็เสมอกับทางชัคเตอร์โดเนตไป 0-0 สปาร์ตาปรากเปิดบ้านเอาชนะซาลซ์บวกไป 3-0 ฮะ โดยที่วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากคานคาริเนน วิกเตอร์โอลาตุนจี และก็คาซิมลาซี เซลติกก็เปิดบ้านถล่มสโลวานบาติสลาวาไป 5-1 ฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากเลียมสเกล เคียวโกฟุรุฮาชิ อาร์เนอร์ เอนเกล ไดเซนมาไอดะ และก็อดัมไอดา ในขณะที่ทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเควินวิมเมอร์ คลับบรูซวันนี้แพ้ให้กับทางดอร์ทมุนด์ไป 0-3 ดอร์ทมุนด์ได้ประตูจากเจมี่บีโนกิตเต้นครับเหมาไป 2 ประตูส่วนอีกหนึ่งลูกมาจากจุดโทษของเซรูกุริอาซี แมนซิตี้ก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไป 0-0 ส่วนปารีสเฉือนเอาชนะคิโรนาไป 1-0 จากเปาโลกาซานิก้าของทีมเยือนเนี่ยทำเข้าประตูเอง มาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดนะก็ 10 อันดับแรกคว้า 3 แต้มไปได้หมดฮะแต่ว่าจ่าฝูงเป็นบาเยิร์นที่ประตูได้เสียดีสุดที่บวก 7 ฮะตามด้วยเซลติกวิลล่าดอร์ทมุนด์สปาร์ตาปรากลิเวอร์พูลยูเวนตุสเรอัลมาดริดสปอร์ติ้งและก็ปารีสแซงต์แชร์แมง และเดี๋ยวจะทางกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะมีอีก 6 คู่ 5 ทุ่ม 45 ก็จะมีเฟเยนูร์ดเปิดบ้านเจอกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เซเวนาสเวดดาจะพบกับเบนฟิก้าตอนตี 2มีอตาลันตาเปิดบ้านเจออาร์เซนอลแอตมาดริดเจอกับ RB ไลป์ซิกเบรสพบกับสโตร์มกราซแล้วก็โมนาโกเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนา